สวัสดีค่ะ มือนี้เด้อค่ะเด้ออุ้ยอย่างไร กะมีของดีมาแนะนำเนาะเออที่ว่ากินแล้วขาวใส เลิศ บ่พอเด้หุ่นดีพร้อมหั้นนะเขาว่าเนาะเอออันนี้เด้อค่ะเด้อมีซื้อว่า เอสมิราเคิลแอลกูต้าพัดเด้อค่ะเด้อเออมันเลิศอีหลีเด้ที่กินแล้วขาวใสแล้วเห็นผลภายในสิบสี่มื้อบ่ได้ขี้โม้เด้อุ้ยมีหอดภายในมีมีหอดออกรายการบ่ดีเกิดไอ้ตื่นมาคุยมันเด้บ่ได้ขี้โม้เด้ไปเบิดย้อนหลังเบิ่งได้เด้อขาวใสภายในสิบสี่มื้ออืมต้องไปหากินเป็นหยังมาฟังเออตัวนี้เด้อมีส่วนผสมของแอลกูตาเออตัวนี้บ่ต้องบอกหรอกขาวแล้วเออคอลลาเจนจากป่าเด้งดึงอยู่แล้วเออ อันนี้พิเศษแน่จักหน่อยเปลือกสนจากฝรั่งเศสบ่ ฟังแต่ซื่อเนาะเปียกสนจากฝรั่งเศสนะ พิเศษจังไดอ่ากินแล้ว ฝ้ากระจุดด่างดำเท่าเนี่ยบริเวณใบหน้าตรงนี้เนาะหาย รับรองว่าหายแท้แท้แท้ละเออกินแล้วสิบ่มีอืมเฮ็ดให้ฝ้ากระจุดด่างดำทั้งใบหน้า หายบ่มีปัญหาอยู่แล้วเรื่องพวกนี้โคเอนไซม์ คิว เท็น นะว่าต้องบอกเนาะเรื่องริ้วรอยนี่ว่าต้องบ่มีบ่มีปัญหาวิตามินซีอ่ะ ตัวนี้มีวิตามินซีพร้อมเด้บ่ต้องไปกินวิตามินซีควบคู่ตัวนี้กินเที่ยเดียวจบเลยเด้อกินแอลตากินกูต้าตัวนี้เราบ่บ่ต้องบ่ต้องไปกินวิตามินซีควบคู่ที่สำคัญเนาะมีส่วนผสมของโครเมียมโครเมียมนี่สำคัญจังใดสำคัญตรงที่ว่ากินแล้วเฮ็ดให้จ่อยจ่อยด้วยโครเมียมนะบ่ได้มีสารอันตรายใดๆทั้งสิ้นได้รับประกันจากอย.ไทยและอย.ญี่ปุ่นเรียบร้อยที่สำคัญกินแล้วรายได้ส่วนหนึ่งให้กับมูลนิธิมะเร็งเต้านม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 แม่ ค่ะในกล่องหนึ่งนะคะจะมีอยู่สามแผงแผงละสิบเม็ดเด้อค่ะวิธีกินให้กินเช้าก่อนนอนกันแล้วแต่ละกินมือละกินเทียละเม็ดมือละเม็ดเด้อค่ะเด้อ เห็นผลภายในสิบสี่มื้อกินแผงเคิงนี่ก็เห็นผลแล้วปะ เป็นตะล่องอีหลีว่าแต่ว่าตอนนี้อายล่องบ่ได้อ่ะ ติดธุระอยู่ เดี๋ยวจะให้ตากินแล้วกันเนาะเอ้ยเดี๋ยวอีก เอา จักสามอาทิตย์ไปให้ตากินยี่สิบเอ็ดมื้อเดี๋ยวสิเอาตามารีวิวให้เบิ่งตาตา นี่มานี่มานี่ ตอนนี้สามีบุญแหล่ๆแล้วค่ะเด้ออ๋อเดี๋ยวอีกยี่สิบเอ็ดมื้อเฮามาเบิ่งรีวิวกันว่าสามีผู้แหล่ๆสิเป็นจังใดเด้อสิขาวขึ้นบ่แต่ว่าตอนนี้ไอกินบ่ได้เนาะสิให้สามีกินแทนแล้วกันนะคะ และก็ส่วนอ่าผู้ใดสนใจก็สอบถามได้นะคะเด้อเดี๋ยวสิลงรายละเอียด อ่าไว้เทิงใต้คลิปหรือหัวคลิปก็แล้วแต่เด้อตรงนี้เดี๋ยวสิเอาลงให้เบิ่งอ่าแล้วก็สนใจก็ไปสอบถามกันได้เด้อค่ะเด้อกับตัวแทนจำหน่ายเพิ่นเนาะอ้าวซื้อกันยังว่า เอส Miracle กูตาพัดนะคะ ตรงนี้กินแล้วขาว ใส หุ่นเด ได้รับอย.ทั้งญี่ปุ่นทั้งไทยไม่ธรรมดาเด้ ต้องไปหามากินเด้เนาะอย่าลดความอ้วนมากินแล้ว ตัวนี้จบทั้งขาวทั้งใสทั้งจ่อยเฮ้ยเสียดายเด้ เสียดายมันหนามีธุระตอนนี้เลยคันว่างั้นกินแล้ว บาย